สวัสดีตอนบ่ายนะคะพี่ๆทุกคน เมื่อเช้าฝนตกไปรอบนึงแล้วนะคะ ลุงกรีดได้ประมาณ100 กว่าต้นนะคะ เมื่อเช้านี้ ฝั่งนี้แห้งแล้วนะคะ ลุงก็จะกรีดฝั่งนี้ก่อนนะคะ รอฝั่งนู้นแห้งนะคะ เดี๋ยวค่อยกรีดฝั่งนู้นต่อค่ะพี่ๆทุกคน ลุงรอไม่ได้แล้วค่ะ ลุงไม่ดูเรดาร์แล้วนะคะ รอบนี้ ฝนหยุดแล้วนะคะ รอบนี้ค่ะ รอบนี้ลุงไม่ดูเรดาร์แล้วนะคะ พี่ๆทุกคน ได้ก็คือได้นะคะ รอบนี้ค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกนะคะ ลุงต้องอยู่รอเฝ้าหยอดน้ำกรดก่อนค่ะ พี่ๆทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดฝนมาก็คือจะไม่ได้นะคะ ฝนมาตอนไหนก็ รีบวิ่งหยอดน้ำกรดตอนนั้นค่ะ ภาวนาอย่าให้ฝนตกลงมาก่อน2 ทุ่มนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ตกไปรอบนึงแล้วค่ะพี่ๆทุกคน ลุงก็เพิ่งไปธุระที่บึงกาฬมานะคะ ก็เพิ่งกลับมาค่ะพี่ๆทุกคน ดูแล้วต้นยางแห้งอยู่นะคะ ก็เลยกรีดต่อเลยค่ะ